พร้อมไหมพร้อมไหมกับการเปิดประเทศใน 120 วัน ประชาชนว่าอย่างไรไม่รู้แต่นายกบอกว่าพร้อมแน่นอนค่ะ หากดูจากประมาณการเศรษฐกิจนะคะ ก็คาดว่าการเปิดประเทศนั้นจะช่วยให้ GDP สูงขึ้น 1.2 ถึง 1.5 แสนล้านบาทค่ะ แต่ประเด็นก็คือสมดุลทางสุขภาพกับเศรษฐกิจจะไปด้วยกันได้หรือไม่ ในเมื่ออะไรๆก็ดูเหมือนว่ายังไม่พร้อม Explainer กับพรีนวันนี้ชวนตั้งคำถามถึงแผนการบริหารจัดการความเสี่ยง เพื่อเตรียมความพร้อมกับการเปิดประเทศครั้งยิ่งใหญ่ ว่าแต่ 120 วันนี้มันคือวันไหนกันแน่นะคะ ล่าสุดนายกเฉลยแล้วค่ะว่า นับตั้งแต่วันดีเดย์ 1 กรกฎาคม เปิดเกาะภูเก็ตในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ต้อนรับนักท่องเที่ยวมาสู่ไข่มุกอันดามันของไทยนะคะ หลังจากนั้นก็จะทยอยเปิดพื้นที่ต่างๆไปเรื่อยๆ จนครบทุกพื้นที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาเยือนไทยค่ะ ซึ่งก็คาดว่า 120 วันก็จะอยู่ราวๆช่วงเดือนตุลาคมนี้ ในส่วนของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะ หรือที่เรียกว่าเป็นประตูด่านแรก จังหวัดนำร่องที่เริ่มเปิดก่อน มาตรการต่างๆที่เตรียมไว้ก็จะได้เอามาทดลองใช้และปรับปรุงกันไปพลางๆค่ะ อย่างแรกคือนักท่องเที่ยวจะต้องได้รับ vaccine แล้ว 2 โดสก่อนเข้ามาไทยนะคะ แล้วก็จะต้องมีเอกสารรองรับจากประเทศต้นทางด้วย สามารถเข้าพักได้ในโรงแรมที่ผ่านมาตรฐาน HHA Plus เป็นเวลา 14 วัน และติดตั้งแอปพลิเคชันแจ้งเตือน แอปที่ว่านี้ก็คือ Thailand Plus ค่ะ จัดทำโดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือว่า DES และภาคีเครือข่ายนะคะ ทำงานคล้ายๆกับแอปหมอชนะค่ะ คือมีการเก็บข้อมูลทะเบียนการเดินทางเข้าประเทศของชาวต่างชาติ บันทึกอุณหภูมิ และความเสี่ยงในการติดเชื้อ มีระบบ GPS บันทึกการเดินทางไปสถานที่ต่างๆนะคะ หากว่าไปอยู่ใกล้กับผู้ติดเชื้อเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ก็จะทำให้ผู้ใช้แอปสามารถประเมินความเสี่ยงของตัวเองได้ และเมื่อไปพบแพทย์ก็จะได้สามารถตรวจสอบไทม์ไลน์ได้ทันทีค่ะ ที่ผ่านมาไทยก็มีแอปพลิเคชันมากมาย รวมถึงโครงการต่างๆด้วยนะคะ เรียกว่าใครสามารถจำชื่อแอปได้ จำโครงการได้ แล้วก็รู้ว่าตกลงแอปไหนทำอะไร เรียกว่าสุดยอดไปเลยค่ะ หนึ่งในข้อเสนอจาก Change Fusion คือเมื่อนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาในเมืองไทย ควรรวบยอดทุกอย่างให้อยู่ในแอปเดียว แล้วระบบหลังบ้านไปบูรณาการ Big Data กันเอา และออปชันในแอปควรให้ประโยชน์ที่หลากหลาย ทั้งเรื่องภาษาสื่อสาร หรือระบบความช่วยเหลือเร่งด่วน ยามมีปัญหาด้านสาธารณสุขคับขันก็จะได้เป็นที่พึ่งสำคัญ อีกอย่างคือจะมีมาตรการบังคับหรือว่าจูงใจอย่างไร ให้ชาวต่างชาติร่วมมือลงทะเบียนอย่างเคร่งครัด และเก็บข้อมูลมาใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นก็เป็นเรื่องของผู้มาเยือนนะคะ ลองมาดูเรื่องของเจ้าบ้านกันบ้างดีกว่าค่ะ ต้องบอกว่าการระบาดในคลัสเตอร์ใหม่ยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่อง และไม่มีแนวโน้มที่จะคลี่คลายลงเลยนะคะ แต่ละวันผู้ติดเชื้อสูง 2-3,000 คนนะคะ และทำ new high ยอดผู้ติดเชื้อใหม่ 4,000 คนมาแล้ว เรื่องของการสืบสวนโรคก็อาจจะไม่ทันการกับสถานการณ์ที่มีผู้ติดเชื้อสูงขนาดนี้ค่ะ ระบบสาธารณสุขก็ยังทำงานกันอย่างหนักหน่วง เรื่องการตรวจเชิงรุกก็อาจจะไม่เพียงพอด้วยซ้ำ หนึ่งในแผนยับยั้งการระบาดคือวัคซีน ประเทศไทยฉีดไปยังไม่ถึง 10% เลยนะคะ โดยยอด 8 ล้านโดสที่ฉีดไปแล้วนั้นมีผู้ได้รับครบโดส 2 เข็มเพียง 2 ล้านกว่าคนเท่านั้นค่ะหากจะฉีดให้ได้เป้าหมาย 50 ล้านคน หรือ 70% ภายในปี 2564 จริง ต้องฉีดให้ได้อย่างต่ำวันละราว 400,000 โดส ซึ่งในวันคิกออฟฉีดวัคซีน 7 มิถุนายนที่ผ่านมาเราก็พิสูจน์ว่าสามารถทำได้นะคะ แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือวัคซีนไม่เพียงพอ กับ 120 วันเปิดประเทศ เหลือเวลาอีก 4 เดือนนั้นเราจะสามารถระดมการฉีดวัคซีนได้มากขนาดไหนนักวิชาการ TDRI ประเมินว่าหากไทยยังไม่สามารถคุมตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันให้ลดลงมาเหลือหลักร้อยต่อวัน ก็ยากที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้ชาวต่างชาติเดินทางมายังไทย ยังไม่รวมถึงปัญหาการลักลอบเข้าเมือง จะเปิดประเทศอย่างไรที่สามารถเลือกคนเข้าเมืองได้ถูกต้องตามเงื่อนไข และปราบปรามการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายได้ในระหว่างนั้น ข้อกังวลเหล่านี้ถูกสะท้อนผ่านมุมมองของภาคประชาสังคม ที่สรุปได้ว่าแม้การเปิดประเทศจะเป็นโอกาสที่ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และรัฐบาลไม่ต้องไปกู้เงินมาเยียวยาอีก แต่ในการนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือแผนบริหารจัดการความเสี่ยง เพื่อรับมือให้พร้อมกับปัจจัยที่อาจแทรกซ้อนตามมา เช่นการระบาดระลอกใหม่จากชาวต่างชาติ รวมถึงคลัสเตอร์คนไทยกันเอง เพราะแค่แถลงว่าพร้อมแล้ว อาจไม่เพียงพอที่จะสร้างความเชื่อมั่นได้ในขณะนี้นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตาม The Active ได้ในทุกช่องทางนะคะ ทั้งเว็บไซต์ Facebook YouTube Twitter เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาสำคัญๆที่เกี่ยวข้องกับวาระของสังคมและนโยบายสาธารณะค่ะ